นายกเทศมนตรีหนองปลาไหลแจงปัญหาสนามกีฬาไร้ไฟส่องสว่างเร่งแก้ไขหลังถูกมิจฉาชีพลักตัดสายไฟจากกรณีตัวแทนกลุ่มตะกร้อหนองปลาไหลและประชาชนในพื้นที่ร้องเรียนถึงปัญหาความเดือดร้อนเนื่องจากสนามกีฬาภายในสวนสุขภาพเทศบาลตำบลหนองปลาไหลหมู่ที่ 2 อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีไม่มีไฟฟ้าแสงสว่างใช้งานส่งผลให้ไม่สามารถฝึกซ้อมกีฬาและออกกำลังกายในช่วงกลางคืนได้เกี่ยวกับปัญหานี้นะคะนายภิญโญหอมกลั่นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองปลาไหลเปิดเผยว่าสวนสุขภาพแห่งนี้ได้รับงบสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีแบ่งเป็น 3 เฟส เฟสละ 20 ล้านบาทโดยที่ดินใช้เป็นที่สาธารณะของตำบลหมู่ 2 ขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการเรื่องการครอบครองแปลงที่ดินให้สมบูรณ์ซึ่งหากดำเนินการเรียบร้อยจะสามารถเดินหน้าก่อสร้างเฟสที่ 2 และ 3 ต่อไปสำหรับปัญหาไฟส่องสว่างที่ไม่สามารถใช้งานได้นายภิญโญบอกนะคะว่าเกิดจากมิจฉาชีพลักตัดสายไฟใต้ดินและสายไฟที่เชื่อมต่อกับตู้ควบคุมเนี่ยส่งผลให้สนามกีฬาและสวนสุขภาพไม่สามารถให้บริการไฟส่องสว่างในช่วงกลางคืนได้นอกจากนี้พื้นที่สวนสุขภาพแห่งนี้ยังไม่มีรั้วล้อมรอบอย่างสมบูรณ์แม้ว่าจะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคอยดูแลตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึงช่วงเช้าแต่หลังจากนั้นก็ไม่มีเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังค่ะทำให้เกิดปัญหาการบุกรุกและทำลายทรัพย์สินของสวนสุขภาพด้านของเทศบาลตำบลหนองปลาไหลก็รับทราบปัญหาแล้วก็อยู่ระหว่างเร่งดำเนินการซ่อมแซมระบบไฟฟ้าเพื่อให้สนามกีฬากลับมาใช้งานได้ตามปกตินะคะท่านนายกยืนยันว่าทางเทศบาลให้ความสำคัญกับการส่งเสริมการออกกำลังกายของประชาชนแล้วก็จะเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาทั้งระบบไฟฟ้าและมาตรการรักษาความปลอดภัยให้เร็วที่สุดค่ะโดยทางท่านนายกภิญโญนะคะก็บอกว่าขออภัยประชาชนค่ะหากการตอบข้อร้องเรียนผ่านเพจของเทศบาลเนี่ยล่าช้ายืนยันนะคะว่าทางเทศบาลจะติดตามและจะดำเนินการแก้ไขปัญหาให้เร็วที่สุดค่ะเพื่อให้สวนสุขภาพแห่งนี้สามารถรองรับการใช้งานของประชาชนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอีกครั้ง
สวนสุขภาพเทศบาลตำบลหนองปลาไหลในบริเวณหมู่ที่ 2 ตำบลหนองปลาไหลอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีของเรานะครับ เนื่องจาก สวนสุขภาพนี้นะครับเราได้งบประมาณนะครับสนับสนุนมาจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนะครับที่จะมาสร้างสวนสุขภาพนะครับหรือสวน นันทนาการนะครับให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งจะแบ่งด้วยกันเป็น3เฟสนะครับคือเฟสละ20ล้านนะครับ3เฟสประมาณ60ล้านตามที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีได้รับแผนนะครับได้รับโครงการของการก่อสร้างไปแต่เนื่องจากว่าที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นที่ดินสาธารณะนะครับของหมู่ที่2ตำบลหนองปลาไหลนะครับที่เป็นส่วนที่สาธารณะซึ่งเราตอนนี้เรามีปัญหาในเรื่องของการ สอบเขตกับที่แปลงที่มัน ที่ดินสำนักงานที่ดินเนี่ยครอบให้เราไม่ได้เพราะเนื่องจากมีปัญหาในเรื่องแดนเรื่องเขตกับบุคคล ที่บุคคลนะครับซึ่งกระบวนการของการทำงานของเทศบาลนะครับทางเจ้าหน้าที่งานนิติกรหรืองานเกี่ยวกับกฎหมายเนี่ยได้ กำลัง ติดตามนะครับทางสำนักงานที่ดินเพื่อที่จะให้ครอบแปลงที่ดินให้ตรงแล้วก็ให้รวดเร็วให้กับพวกเราเพราะว่าถ้ากระบวนการของการครอบที่ดินหรือแปลง ตรงแล้วเนี่ยในกระบวนการของ การทำแผนทำโครงการสนับสนุนของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเนี่ยก็จะมาทำเฟส2เฟส3ให้เราได้นะครับเรามีปัญหาซึ่งในเฟสแรกเนี่ยเราได้สร้างไปเนี่ยเราก็มีลานออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นลานฟุตซอลเป็นลานตะกร้อเป็นเครื่องเล่นออกกำลังกายเครื่องเล่นเด็กแล้วก็ลู่วิ่งลู่เดินนะครับหรือลู่จักรยานเนี่ยเราได้ทำไปแล้วนะครับแล้วก็มีไฟส่องสว่างซึ่งในปัจจุบันนี้ในเรื่องของไฟส่องสว่างแล้วก็ตลอดจนห้องน้ำนะครับที่เราได้ มีการก่อสร้างหรือมีงบประมาณที่เราลงไปแล้วเนี่ย ปัจจุบันมันเกิดปัญหานะครับเรื่องแรกนะครับเรื่องไฟฟ้าเนี่ย จากการมีมิจฉาชีพนะครับไปลักขโมยสายไฟนะครับที่เป็นไฟใต้ดินแล้วก็ไฟที่อยู่กับ ตู้ control ต่างๆเนี่ยหายไปนะครับซึ่งเรา ทำให้นะครับทางสวนสาธารณะเราเนี่ยเกิดไม่มีไฟฟ้าใช้ ในส่วนที่2นะครับเรื่องห้องน้ำนะครับ เราก็มีการไป ทำความสะอาดนะครับมีการไปล้างนะครับมีการไปทำความสะอาด กวาดลานกวาดใบไม้กันนะครับ ในเกือบทุกๆครั้งนะครับที่ทางเทศบาลตำบลหนองปลาไหลเนี่ยได้จัดทำแผนทำตารางเวลาที่จะลงไปปฏิบัติหน้าที่กัน แต่เนื่องจากว่า เป็นสวนสาธารณะที่ยังไม่มีรั้วรอบขอบชิดเรามีรปภ.นะครับแต่จะเป็นรปภ.ในช่วง เย็นนะครับตั้งแต่ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปจนถึงเช้า ก็ค่อนข้างมีปัญหาแต่พอหลังจาก 6 โมงเช้าไปแล้วนะครับเราไม่มีรปภ.ก็อาจจะมีบางส่วนบางท่านบางคนนะครับที่ไม่ช่วยในการดูแลรักษาเนี่ยเข้าไปใช้แล้วก็ทำลายข้าวของหรือใช้โดยไม่ได้ มีความระมัดระวังในการช่วยกันดูแลรักษานะครับก็มันจะเกิดปัญหาขึ้น ซึ่งทางเทศบาลตำบลหนองปลาไหลซึ่งตอนนี้นะครับก็ได้ติดตามแล้วก็มีกระบวนการที่จะมีการจัดซื้อจัดจ้างในส่วนของสายไฟหรือกระแสไฟ ที่มันไม่ติดเนี่ยจะทำให้มันติดให้มีความแสงสว่างนะครับก็ดีใจนะครับจากพี่น้องประชาชนหรือผู้ที่รักการกีฬารักการออกกำลังกายที่ไปใช้บริการและมีเสียงสะท้อนมานะครับเพราะเนื่องจากท่านก็อยากจะมาเล่นอยากจะ มาสร้างสีสันให้กับสนาม มีที่ออกกำลังกายกันนะครับทางเทศบาลก็จะรีบดำเนินการให้นะครับซึ่งการตอบไลน์ตอบ เฟซของแอดมินนะครับบางทีอาจล่าช้าหรือว่าตอบไปแล้วแต่ยังไม่ได้ถึงกระบวนการที่จะติดตามต่อไปต้องขออภัยกับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับแต่ยังไงแล้วเนี่ย เมื่อถึงคณะผู้บริหารนะครับของเทศบาลตำบลหนองปลาไหลตลอดจนข้าราชการเนี่ยเราก็ไม่นิ่งดูดายให้นะครับเราจะทำการแล้วก็จัดการให้มันแล้วเสร็จเพื่อให้พวกเราได้ใช้บริการสวนสาธารณะหรือสวนสุขภาพของเทศบาลตำบลหนองปลาไหลหมู่ที่2ของเราต่อไปต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่มีเสียงสะท้อนเข้ามาและขอบคุณที่ท่านไปใช้บริการกันครับ
นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าว สันหวันโกกะอิน รายงาน